96 ฮอร์โมนใดมีฤทธิ์กระตุ้นให้เซลล์ตับสลายไกลโคเจนเป็นกลูโคสแล้วปล่อยสู่กระแสเลือด อันนี้ค่ายคือเราดูว่าฮอร์โมนตัวไหนเนี่ยมีฤทธิ์ในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดนะ ฮอร์โมนมากมายมีส่วนเนี่ยในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ว่าฮอร์โมนที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยในร่างกายเราจะมีแค่อินซูลินตัวเดียว อันนี้ให้รู้ไว้นะ เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมีหลายตัว แต่ว่าลดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะมีแค่อินซูลินตัวเดียว ข้อนี้มาเช็คดูว่าใน choice เนี่ยอันไหนมีฤทธิ์ในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้ทั้งหมด choice แรกแกสตรินตัวนี้ตัดออกได้เลยเพราะว่าแกสตรินเนี่ยเป็นส่วนที่หลั่งมาจากกระเพาะนะ เป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากส่วนของกระเพาะ แล้วก็มีหน้าที่เนี่ยในการกระตุ้นให้มีการหลั่งกรดไฮโดรคลอริก ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเนี่ยการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด แต่คอร์ติซอลเนี่ยอันนี้ใช่คอร์ติซอลหลั่งมาจากต่อมหมวกไตชั้นนอก และมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้ อันนี้ถือว่าโอเคนะ แต่ข้อนี้ก็ไม่ใช่คำตอบนะ เพราะว่าตัดแกสตรินออกไป choice 2ก็ไม่ใช่คำตอบเช่นกันแกสตรินเนี่ยไม่ใช่ แต่กลูคากอนใช่กลูคากอนเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญเลยใช่ไหมในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ต่อมา choice 3อีพิเนฟรินหรือว่าตัวอะดรีนาลีนเนี่ยอันนี้มีส่วนในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้อีพิเนฟรินเนี่ยมันคือตัวที่สามารถหลั่งออกมาได้เยอะในภาวะที่ระบบประสาทซิมพาเทติกเนี่ยทำงานในบทบาทที่ค่อนข้างจะมากนะ ในภาวะแบบนั้นเนี่ยที่ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานมาก มันคือภาวะที่เรากำลังเจอกับสภาวะวิกฤตต่างๆ เช่นอาจจะเป็นการหนีเนี่ยอันตรายบางอย่างนะ ในภาวะแบบนั้นระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานมาก ก็จะมีการหลั่งอีพิเนฟรินเนี่ยออกมาในปริมาณที่สูงด้วย แล้วผลของอีพิเนฟรินเนี่ยนอกจากการที่มีกระตุ้นเนี่ยให้เลือดสูบฉีดอัตราการเต้นหัวใจสูงขึ้นแล้ว ยังมีผลในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดด้วย อันนี้ก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าเวลาเผชิญกับอันตรายต่างๆ หรือว่าต้องหนีภยันอันตรายต่างๆเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้พลังงานเยอะใช่ไหมอีพิเนฟรินเนี่ยก็เลยเป็นการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เราจะได้มีพลังงานเนี่ยในการเผชิญกับอันตรายต่างๆได้โอเคนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นเดียวกัน และกลูคากอนอันนี้ก็ถูกต้องแน่นอนกลูคากอนเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ตอบข้อ 3 ได้เลย ส่วนข้อ 4 เนี่ยเราจะตัดในส่วนของเมลาโทนินไป เพราะว่าเมลาโทนินเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดนะ หลักๆเนี่ยในคนเราก็คือจะคอยยับยั้งไม่เข้าสู่ภาวะที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยเร็วเกินไป แล้วเกี่ยวข้องเนี่ยกับพวก biological clock เกี่ยวข้องกับการที่จะสามารถตื่นหรือว่านอนเนี่ยเป็นเวลาได้โอเคนะข้อนี้ตอบข้อ 3 ครับ